มันจะได้นิ่มหยำง่าย นี่มาถ่ายแม่ทีไรแม่ไม่เคยสวยสักทีเลย
ไม่ใส่เป็นปลอมยัง
ไม่ใส่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่แล้วรำคาญมันแบบแม่ไม่ได้ทำใหม่ไงมาถ่ายแม่แม่ไม่เคยสวยสักทีเครียด
น้ำมะขามเปียกแช่น้ำร้อนมันจะไอ้นี่ง่ายไหม
มะขามเปียกแช่น้ำร้อนมันจะพองไวแล้วมันจะขยำได้ไวแต่ถ้าเป็นน้ำเย็นน่ะมันแข็ง
อ๋ออันนี้ว่าแม่ที่เขาเล่นกันเนี่ย
เสน่ห์จันเขียว
แล้วเขาเล่นอะไรกัน
ฮกหลงพวกบอลสีเมื่อก่อนเขาเล่นกันมานานแล้วนะบอลสีอะ
เขาเรียกอะไรบอลสีฮะ
ใบรูปหัวใจบอลสี
แพง
แพงบอลสีแพง
แต่ผมเล่นบอลชุดไง50 บาทเอง
<laughs> ก็โดนได้หลายตังค์นะ <laughs> แต่บอลสีนี่ถ้าทานนานๆก็หลายตังค์เหมือนกันนะ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยเข้านะ ชอบตายบอลอินเดียไม่รู้เป็นไรผมว่าชอบไม่ได้เล่นของกระแสผมชอบเล่นแคนตัสที่มันทรงแบบว่าแปลกๆอ่ะ
นั่นนะมันแพงนะ
ถ่ายนานแล้วกูคุยเรื่องต้นไม้กับแม่10 นาทีเนี่ยคุณเล่นขี้โอ้โห
ลำบากไอ้นั่นตัดออกอย่า <laughs> สวัสดีครับผมช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับบอกเลยว่ากระแสเมื่อ
<laughs>
2-3 วันที่ผ่านมาทำให้ผมได้ระลึกถึงตอนเด็กอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
คุณลิซ่า
อ๋อลิซ่า
แบล็คพิงค์คือเขามีสัมภาษณ์หรือสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่ได้ติดตามช่วงที่เขาแบบเป็นกระแสขึ้นมานะ
ไม่ได้ติ่งเขาขนาดนั้นใช่ไหม
ติ่งเลยแต่ว่าหมายถึงว่าช่วงที่เขาพูดเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจยังไม่ได้หาข้อมูลว่าเขาพูดมาจากไหน
ไม่ อืม
ถึงได้ดังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาบอกว่าเขาชอบกิน
คือบ้านเขาอยู่บุรีรัมย์และทีเนี้ยเขาชอบกินไอ้นี่ลูกชิ้นทอดเหรอลูกชิ้นย่างแต่ว่า
อืม ใช่ลูกชิ้นทอดแต่ว่าต้องกินที่ร้าน
ใช่ลูกชิ้นยืนกิน
อืม
แล้วก็สูตรน้ำจิ้มต้องเป็นของที่นั่นด้วยทีนี้มันก็ดังขึ้นมาเลยทุกคนก็แบบเฮ้ยลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เว้ย
อยู่ อยู่ๆก็กลายเป็นเทศกาลที่บุรีรัมย์ขึ้นมาเลย
ก็คือแบบ ตอนนี้มีขายออนไลน์ลูกชิ้นยืนกิน
เฮ้ยไม่บูดเหรอวะถ้ากูสั่งจากบุรีรัมย์มา
บุรีรัมย์ วันเดียวไม่น่าบูดมั้ง
เฮ้ยบางทีมันก็ไปกองอยู่ที่ศูนย์
สมพักคอยอ่ะ
<laughs> โหมาถึงเยิ้มมาเลยลูกชิ้น
ทีเนี้ยผมบอกเลยว่าของเขาว่ายืนกินวันนี้ผมก็เลยนึกถึงแม่ของผมเนี่ยสูตรลูกชิ้นนอนกิน
และของคุณนะครับ <laughs> โอ้โห
<laughs> เป็นไงเขาเป็นลาลาลิซ่าอัลบั้มใหม่อันนี้ลาลาก่อน <laughs> ไปก่อนเลยครับผมวันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากกินอีกสูตรท้าความตอนเด็กๆแม่ผมขายลูกชิ้น
<laughs> อืม
แล้วขายหน้าบ้านแล้วเป็นลูกชิ้นแบบมะขามเปียกโบราณ
น้ำจิ้มมะขามเปียก
คือจริงๆมันก็เป็นสูตรโบราณเดียวกับคุณลิซ่าตีคู่มาแต่ว่าของเขาจะใส่พริกไทยพริกเผาอะไรทุกอย่างนึงเนี่ยแหละ
อ๋อ เออไม่ได้เช็คเหมือนกันว่าสูตรของเขาคืออะไรบุรีรัมย์อ่ะ
แต่ของแม่ผมไม่เผาครับเพราะเมนปิด
อ๋อไม่เผาไม่เผาไม่เผาช่วงนี้แบบเมนยุ่งอยู่
ไม่เผาครับเพราะว่าช่วงนี้เมนปิดอยู่
มันยุ่งมันยุ่งมันยุ่ง
ใช่ครับผมโอ้พริกยังเผาคิดดู ไอ chili purple
<laughs> Chili purple
ใช่ภารกิจ purple ถ้างั้นวันนี้เราจะมาย้อนอดีตของผมสูตรลูกชิ้นนอนกินน้ำจิ้มลูกชิ้นนอนกินสวนหลวงคู่แข่งลิซ่า
ครับ อ๋อคู่แข่งด้วย
อันนี้ผมบอกคู่แข่งลิซ่าเลย
มึงยกตัวเองขึ้นไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
คู่แข่งเลยแต่บ้านอยู่สวนหลวงนะ <laughs> ลิซ่าอยู่เกาหลีอะ
แต่แม่บอกว่าเมื่อก่อนไม่ได้กำไรอะไรหรอกลูกชิ้นที่ขายหน้าบ้านอะ
แต่เป็น กูแดกหมดเลย
เดินไปก็ไม้หนึ่งเดินผ่านก็ไม้หนึ่ง
5 นาทีไม้5 นาทีไม้
อืม
วิ่งผัดวิ่งผัด
<laughs>
4 คูณไม้ <laughs> เข้ามาวันนี้เรามาเริ่มเลยมะถ้าใครดูอยู่เนี่ยทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย
เอาได้ เอาไม่ห่วงด้วยไม่ห่วงสูตรด้วย
จะห่วงทำเหี้ยอะไรล่ะ ทำไมตายเอาไปได้สักบาทไหม <laughs> ตีเหนียว
จะไปห่วงทำไมมีแต่มะขามเปียก
<laughs> ก็ใช่ดิ
ก็มองก็รู้แล้ว
เนี่ยถ้ามีก็มีมะขามเปียกนี่แม่แช่น้ำอุ่นเอาไว้มะขาม
แม่ คือ มันมีอีกไหมมะขามเปียก
ก็นี่ไม่ใช่มะขามเปียกไง
ไม่ใช่ขอมะขามเปียกมี
ขออีกปั้นนึงเขาเรียกปั้นนะแม่
หอยนะ
เนี่ยปั้นหนึ่งอันนี้คือทำกินน่ะทำกินถ้วยเล็กๆอ่ะ
เฮ้ย อันนี้ที่เขารูดมะขามเปียกป่ะ
ใช่
ที่กินยาดองแล้วก็
ใช่ใช่
อันนี้เลยอ่ะ
ไหนแม่ลองแกะนี่
เปรี้ยวนะ
ไหนลองดูเลย
นี่ไงเปรี้ยวเนี่ยแป๊กยาดองหรือว่าเหล้าขาวพอกินเหล้าขาวปุ๊บก็เอาเนี่ยไปจิ้มเกลือ
เปียบแบบเปียบแบบ
เปียบอ่ะ
น้ำนั่นแหละแก้ม
ก็แล้วกินทั้งซอยอ่ะก็รูดที่เดียวกันหมดเลยทั้งซอย
เปรี้ยว
จริงๆมันกัดเนื้อได้ไหม
ฮะได้ ขี้ไหลดีนะเชียวถ้าใครไม่ถ่ายท้องนะถ้าใครไม่ถ่ายท้องกินไปเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ถ่ายแน่
น้ำลายไหลเลยว่ะ
เปรี้ยวเลยแต่มันเสียของไหมเนี่ย
เอาลองดูทุกคน
หวานแล้วมันดูดแล้วด้วยพี่อ้น
เดี๋ยวผมไปเอาอีกฝั่งดีกว่า ผมมึงเล่นน้ำลายยืดไว้เลยอ่ะ <laughs> ผมบอกเลยว่าผมสายกินนี่พวกมะขามเปียกเพราะมันก็รู้ว่ากูชอบซื้อไอ้มะขามไว้ในรถใช่
มะขามคลุกใช่ไหมแล้วมะขามคลุกมันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนี้
ใช่
โอ้โหแม่งเปรี้ยวแบบ
มันเปรี้ยวแบบประสาทไม่รับรสอ่ะ
เฮ้ยแม่งอร่อยผมชอบ
เปรี้ยว
อ๋อเหรอ
นะจิ้มเกลือไหมล่ะอร่อยเลย
ใช่เหรอ
ไม่ต้องจิ้มเลย
เดี๋ยวแม่งขี้แตกแน่นอนดูทรงแล้ว
อย่าขี้แตกถ้าใครไม่ถ่ายท้องนะกินได้เลย
เอาไปใช้อะไรไหมแม่
ไม่เอาแล้ว
ไม่ทิ้งไปเถอะเดี๋ยวซื้อใหม่ <laughs> เอามา
อะไร
เฮ้ยเหงื่อท่วมเลยเหรอเปรี้ยวแค่นี้
ร้อนดิที่เพิ่งอาบน้ำมาดิ
อันนี้นะจะมีมะขามเปียก
ขั้นแรกทุกคนต้องเตรียมมะขามเปียกนะครับ
มะขามเปียก
มะขามเปียกแช่น้ำเอาไว้แช่
แล้วก็ ละลาย
แม่เขามีเทคนิคว่ามันต้องแช่
น้ำ
น้ำร้อน
น้ำ ร้อน
มันจะได้เปื่อยเร็วๆแล้วก็มีเกลือมีพริกป่นถ้าใครไม่สะใจก็ซื้อพริกขี้หนูแห้งอ่ะตำหรือคั่วก่อนก็ได้
อืม
ใส่ไปในหม้อเพิ่มความเผ็ดไปอีกหอมด้วย
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เป็นพวกพริกกะเหรี่ยงก็แจ๋วเลย
โอ้โหมันก็แดกไม่ได้อ่ะก็รู้อยู่
ไม่งั้นว่าจะเผ็ดอะไรขนาดนั้น
น้ำกระเทียมดอง
อันนี้คือ
น้ำกระเทียมดอง
กระเทียมดองหัวกระเทียมดองแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ
ล้างมืออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ขยำไปเลย
อ๋อ ล้างแล้ว
ไม่เพราะว่าเอาความเค็มจากมือด้วย
มันจะผสมกับความเปรี้ยวพอดี
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้มันเปรี้ยวหนักแล้ว
ถูกสุขลักษณะ <laughs> อีกแล้ว
โดนแบน
แม่ล้างเรียบร้อยแล้วก่อนทำ
<laughs> อ๋อ
ถูกสุขลักษณะ
แม่ยืนคุยกับผมตั้งนานผมไม่เห็นแม่ล้างมือเลย
อ้าวแม่ล้างก่อนพี่อ้น
อ๋อ
แม่
ขยำให้มันออกมา
ขยำให้มันมีน้ำออกมาไง
ทั้งหมด ก็เนี่ยใส่น้ำไปสักครึ่งถ้วยของถ้วยอย่างนี้
มะขามเปียก
นี่นะ
แล้วก็มะขามเปียกอันนึง
แม่จะใส่แล้วเอาใส่ตอนแรกก็อย่า
เห็นป่ะไม่รู้
เห็น
เพิ่งให้หมดเทมะขามเปียกเข้าไปก่อน
เห็นป่ะน้ำมันจะเยิ้มๆอย่างนี้เลยเห็นป่ะเห็นไหม
นะ มะขามเปียกเดี๋ยวเปรี้ยวไป
ถ้าเป็นไอ้นี่เขาจะกรองแต่ว่าเนี่ยคนที่เป็นแม่ครัวจริงๆเขาจะมีวิธี
โอ้ยมันไม่ต้องกรองหรอกลูก
ก็คือถ้าแม่ครัวบ้านๆอย่างเงี้ยทำกันเองก็จะ
เขาจะแม่นยำแล้ว
โบราณโบราณ
แต่ว่าจริงๆถ้าซีเรียสหน่อยอ่ะเขาต้องการ texture ที่นวลไง
อ่า
เขาต้องกรอง แล้วเกลือ
อันนี้ใส่เกลือ
ไปประมาณไหน
เอาใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเอาเป็นว่าใส่ก่อนถ้าไม่เค็มค่อยใส่ทีหลังเพิ่ม
คือช้อนโต๊ะ ถ้าไม่เค็มก็ชิมไปเรื่อยๆ
อืม
ใส่น้ำตาลก็แม่กะเอาแต่ว่าใครนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บมันจะอร่อยกว่าน้ำตาลทรายนะมันจะเข้มใส่น้ำตาลปี๊บ3ช้อน
มันจะหอม
เฮ้ยผมขอถามเนี่ยเขาบอกว่ามันหวานคนละแบบใช่ไหมแม่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทราย
ใช่น้ำตาลปี๊บมันจะหวานแบบเข้มข้นมันหอมแต่น้ำตาลทรายอ่ะมันจะหวานอย่างเดียวหวานแบบ
มันหวานปะเลื่อมปะเลื่อมอ่ะ
อันนี้ก็เรียกหวานแหลมหวานแหลมหวานดีด
มันหวานไม่หอม ใช่ สังเกตได้ถ้าคนรักไก่นะไอ้นี่จะชัดสุดน้ำกะทิ
อ๋อ
ที่ใส่ลอดช่องอ่ะบางคนรักไก่ใส่น้ำตาลทราย
อ่า
ไม่ได้เลยนะ
อืมไม่ได้
บางคนไม่ใส่น้ำตาลปี๊บ
แล้วน้ำตาลปี๊บทำน้ำกะทิจะใส่น้ำตาลปี๊บธรรมดาก็ไม่ได้ต้องน้ำตาลปี๊บแท้
เห็นป่ะ
ต้องปี๊บแท้ด้วย
มันถึงจะหอมใช่ต้องปี๊บแท้ถ้าปี๊บไม่แท้อย่าไปทำเลยลูกเสีย
ใช่
ท่องแม่น้ำตาลถุงเนี่ยไม่ใช่น้ำตาลปี๊บ
เวลา
ถุงโอ้โหถุงเบ้อเร่อเลยแหละ
แหมเขางัดมาจากปี๊บ
อ๋อ
คือผมบอกเลยว่าเดี๋ยวอาจจะมีแม่แจกสูตรน้ำตาลกะทินะ
มีแจกสูตรด้วย
สูตรน้ำกะทิ
ใช่เมื่อก่อนแม่ขายอยู่สูตรน้ำกะทิ
อร่อยโอ้โหอร่อยเอาตายอ่ะผมบอกอ่ะแค่นี้
อันนั้นเดี๋ยวผมหาแล้วช่องมาอย่างเดียวดีกว่าได้ไหม แล้วเดี๋ยววันไหนเรามาลุยน้ำกะทิ
ได้ คุณหายนี่ซื้อนี่มาเลยลอดช่องวัด
โบราณ
จะบอกว่าแล้วก็
จูดอ่ะ
<laughs> เจ็ด
นะ
วัดจูดอ่ะ
ใส่หัวกระเทียมดองไปด้วยเพื่อความหอม
ปอกไปเลยอย่างงี้ใช่ไหมหัวนึงเหรอ
หัวหนึ่งก็ได้สองหัวก็ได้แต่เราทำถ้วยเล็กเราก็เลยใส่หัวที่อมกระเด็นไปแล้ว
น้ำไม่ต้อง
น้ำด้วย
ใส่น้ำไปหน่อยนึง
ใส่น้ำนะใส่น้ำกระเทียมดอง
อ่า
ถ้าอย่างนี้ประมาณกี่ช้อนเนี่ยสัก2ช้อนโต๊ะ
สักประมาณ2ช้อนในหม้อนี้ก็มีน้ำกระเทียมดองน้ำตาลปี๊บเกลือ
ไหนแม่ เห็นเปล่า
เห็นเห็นเห็น
เห็นไหม
นี่น้ำมันจะข้นๆอย่างนี้เลย
น้ำมันจะข้นๆเราก็เปิดไฟ
อันนี้แจกสูตรสำหรับทำกินเองในบ้านนะยังไม่ขายนะถ้าขายปุ๊บต้องเพิ่มปริมาณขึ้นไปอีกมันก็จะยากเข้าไปอีก
ครับ เพิ่มไปอีก เวลาทำเยอะๆมันต้องกะ
ใช่มันจะยากแต่ว่าอันเนี้ยทำกินกันก่อน
แต่ว่าโดยแม่แต่ก่อนแม่ทำแม่ไม่ค่อยตวงแม่จะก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 ะของแม่เอา
เขาไม่ค่อยตวงหรอก
แม่ผมก็ไม่ตวงเวลาทำข้าว
ส่วนใหญ่ใช่ ไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำกันบ่อยเหมือนสมัยก่อนไงเขาเลยต้องตวงเมื่อก่อนอ่ะอย่างรุ่นแม่ทำอ่ะทำจนชินแล้ว
อืม
แบบว่ารู้แล้วว่าเฮ้ยหยิบมือนึงเนี่ยคือเท่าไหนเหมือนแม่เทกระเทียมดองเมื่อกี้
ประมาณเท่าไหร่ อืม
2 ช้อนโต๊ะ
เพราะว่า ถ้าบอกสูตรคนเนี่ยเผื่อเพื่อนๆรุ่นผมเนี่ย
อืม
ต้องตวงแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ต้องอยากรู้แล้วว่ามันเท่าไหร่จะได้
เพราะว่า
ไปทำ
เป๊ะ
มันเป็นสายแบบกึ่งกึ่งเชฟแล้วก็ต้องตวงนะเชฟก็จะตวง
ตวงหน่อยตะตรงตวงอ่ะรู้จัก
แล้วตวงตวงแล้วตวงตวงอ่ะ
อันนั้นสูตรลูกชิ้นแม่ลิซ่าอันนี้ของแม่ลิซี่
เป็นไง
ลิซี่เป็นไงลิซี่ดวง
ลิซี่ดวงเป็นไง
ลิซี่ดวงนั่งไม่ได้มันเย็น
เป็นไง
ดูทีวีเยอะหน่อย <laughs> เลี้ยงหลานเนี่ยดูโฆษณาไปเรื่อยๆ
ก็ขี้ไม่ออกอะ
เออ
อาทิตย์หนึ่งอะเคยไปว่าลิซี่ดวง
ไม่เคย
ลิซี่ดวง
ผมเคย
เป็นไงวะ
ทีหนึ่ง
ไอ้ที่เขาว่าลิซี่ดวงแตกเนี่ยแม่งทรมานไหม
ไม่
ไม
ทรมานโล่งเลยแต่
่
เหรอ
ต้องให้มันแตกเว้ยของผมอะ
ของผมไม่เคยเป็นแต่
มีเขี้ยวนะ
มีขี้แข็งแล้วเลือดออกวี
แต่ ว่าของผมไม่ตัดเพราะผมเอาไว้ล้อคู่แข่งลิซ่าลิซี่
เอาไว้ล้อ
เอาไว้เพื่อนล้อ
<laughs> ไม่รู้เก็บไว้มันตุงๆไหมเวลาเดินตุงตูดไหม
ไม่ตุงปกติของผมไม่ใช่สายแบบว่าไม่ใช่สายตุงของผมตาตุงตวงนี่แหละ
ปกติ
นี่นะ
อย่างนี้เมื่อกี้ผสมไปแล้ว
ต้องเคี่ยวผสมแล้วเคี่ยวให้มันในนี่แป๊บเดียว
อย่างนี้ต้องคนคอยคนไหมหรือว่าไม่ต้องก็ได้
มันก็ต้องคนหน่อยไม่ต้องก็ได้ปล่อยให้มันก็ดูว่ามันหนืดหรือยังแต่ความจริงอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่หนืดบางคนเขาอาจจะใส่แป้งมันใส่เข้าไปเพื่อให้มันหนืดแต่ถ้าสมัยก่อนเขาไม่ใส่แป้งมันเขาก็เรียกว่าแบะแซ
อ่า
แบะแซแบะแซ
คือ
แบะแซเป็นขาวๆมันหวานคล้ายๆ
อะไร
เป็นน้ำตาลรูปแบบหนึ่ง
น้ำตาล
เหรอ
แบะแซ
ที่บ้านผมใช้อยู่เวลา
ใช่
เหรอ
ทำพวกน้ำเป็ดต้องใช้พวกนี้
อ๋อเหรอแต่ว่ามันคุณภาพเดียวกับ
ใช่เขาเรียกแบะแซ เราก็ต้องเคี่ยวให้มันเหนียว
อืม
แป้งมันถูกป่ะ
ไม่ใช่
ไม่แบะแซ
มันเป็นน้ำตาลรูปแบบหนึ่ง
จะพูดว่าเป็นน้ำเชื่อมมันก็ไม่ใช่เพราะมัน
เพราะมันแข็งกว่า
อ๋อ
จะแข็งกว่ามันจะเหนียว
อ่าคือมันจะเพิ่มความเหนียว
ใช่แล้วเวลาใส่ในการละลายถุงของมันเนี่ยคือเราตัดไม่ได้นะเราต้องเอาถุงมันอะไปแช่ในกระทะเลยแล้วเดี๋ยวมันจะละลายถุงออก
เหรอ
เพราะว่า
และแบะแซมจะไหลออกเอง
อ๋อเหรอ
มันไม่ถึงแป้งมันแต่ว่ามันเป็น texture แป้งมันแต่มันเป็นน้ำตาล
อ่า เออช่างแม่งเหอะไม่อยากรู้ละ
เออมันยากนะแบะแซ
<laughs> อันนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะข้นอ่ะ
เนี่ยมันจะข้นแล้วเนี่ย
ตอนเย็นๆนี่ 9 โมงเช้าอยู่
มันก็จะเหนียวแล้ว
โอ้โหรอยาวๆอะไรอย่างนี้ต้องใช้แป้งมันนะ
เดี๋ยว ความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราว่าให้อร่อยให้มันเหนียวด้วยตัวน้ำตาล
อ๋อ
เคี่ยวให้มันเหนียวด้วยตัวน้ำตาลมันจะเข้มข้นมากกว่าที่เราใส่แป้งมันเพราะใส่แป้งมันมันติดก็จริงแต่มันจะคนรสชาติกับที่เราจะเคี่ยวน้ำตาลให้มันเหนียว
อ๋อเมื่อกี้ผมถามแม่แล้วผมพอเดาออกแล้วว่าที่ผมถามแม่ทำไมบางเจ้ามันถึงมีความไม่อร่อยในเมื่อมันเป็นสิ่งที่แม่งทำใกล้ๆกันเหมือนคล้ายๆกันน้ำจิ้ม
ใช่
อ่าอ่าอ่า
เอาอาจจะมีแป้งมันอาจจะมีผล
ก็มีสิทธิ์
เพราะว่าการที่เหนียวกับแป้งมันกันเหนียวกันเราเคี่ยวน้ำตาลกับเครื่องพวกนี้ให้มันเหนียว
อืม
อ่าไม่เหมือนกัน
รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน
เพราะว่ามันไปเร่งความเหนียวอ่ะมันไม่ได้แบบว่าคนจนเข้า
อืม
อ้าว
เป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันเหนียวไม่ใช่อย่างนั้นไง
<coughs> อืม
ว่าไงลิซี่
จะออกหวานเปรี้ยวหวานเค็ม
เดี๋ยวนะแม่นะ
เหรอ
อันนี้ให้แม่ชิมเอาชิมดู
ผมชิมกันนะ
จิ้มไปดิ
อ่าใช่
มันจะเข้มข้นกว่าที่เรา
หวานเปรี้ยวเค็ม
หวาน
เดี๋ยวรอเผ็ดมาเข้าปุ๊บทอดลูกชิ้นเลยแม่
แล้วเพิ่งแปรงฟันมาด้วย
อ้าวแม่ใส่พริกกันนะแล้วแต่คนเผ็ดคน
อ่า
อ่า
น้อยอ่ะ
ของมือแม่เนี่ย
ประมาณช้อนหนึ่งนี่ช้อนหนึ่งช้อน
เผ็ดประมาณไหน
ก็
แกงอ่ะ
สักครึ่งช้อนโต๊ะก่อนนี่มันจะเริ่มแบบ
นี่เห็นไหมมันก็จะเหนียว
มันจะเริ่มแบบว่าข้น
นะ
อ่า
กว่าปกติแล้ว
ถ้าใครอยากแซ่บแบบว่าอยากได้สีสันก็เอาพริกแห้งอ่ะมาคั่วเข้าแล้วก็ตำตำตำให้แหลกแล้วก็โรยเข้าไปอีก
อ่า
โอ้ยเติมอันนี้หอม
แสดงว่าสูตรยืนกินอ่ะ
อืม
ของลิซ่าน่าจะประมาณนี้แต่แค่ใส่น้ำพริกเผาเข้าไปมันจะเพิ่มความมันไง
อาจจะเป็นของพื้นที่นั้นๆในแบบของ
ใช่อาจจะเป็นพื้นที่นั้น
นี่เดี๋ยวแม่จะเทให้ดูเอาแล้วนะ
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหมแม่
ไม่
ๆจริงเหรอ
เฮ้ยไม่ยากนะ
เอ้าไม่ยากหรอกลูกแค่นี้เองน้ำจิ้มลูกชิ้น
อ๋อแต่แค่อันเนี้ยถ้าอยากให้มันหนืดเนี่ยก็แป้งมันดีกว่า
อืม
ถ้าแป้งมันควรจะหาง่ายกว่า
คือบางคนน่ะถ้าให้หนืดบางคนก็จะใช้แป้งมันแต่ถ้าคนโบราณน่ะบางเจ้าก็จะใช้แบะแซเพราะมันจะเหนียวกว่าแป้งมัน
จบ อ่า
แล้วมันมีความหวานอยู่ด้วย
ทีนี้ก็แล้ว
อืม
แซ
แต่ว่าคนจะหาอะไรได้ไม่ได้
แต่แม่ไม่ชอบอย่างนั้นแม่จะชอบแบบว่าเคี่ยวเครื่องทุกอย่างให้มันเหนียวมันจะได้เข้มข้น
อ่า จริงๆต้องใช้เวลานานกว่านี้นะ
เนี่ยนะ
อืม
แต่ว่านี่ก็เหนียวแล้วนะ
นี่เหนียวแล้วนะเอาดู
เฮ้ยแล้วสูตรโบราณมันจะมีซากขอ่
ใช
งไอ้นี่อยู่ผมก็ชอบเลยเนี่ย
ใช่
สร้างให้รู้ว่าเนี่ยความเก่าแก่คนทำแก่แล้วเนี่ยต้องเอาผักชีมาซอยใส่หน่อยแม่ลืม
ก็สีสันก็ถ้าเป็นผักชีมาปุ๊บก็ใช่เลย
ดูครับ ดูดิ
ที่ผมเห็นตามตลาดรถไฟเขาโรยนี่ด้วยแม่มะเขือเทศที่มันเอาไปลอยไว้อ่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นลูกๆไงเพื่อความสวยงาม
เออลอยทั้งลูกเลย
อ๋อผักชีนี่เป็นอะไรชีพราหมณ์เหรอ
อันนั้นเพื่อความสวยงาม
ไม่ใช่เป็นชีที่บวชอยู่กับพระอ่ะ
โอ้ยเพิ่งนึก
นี่ไง
<laughs> ปากสั่นเลย
ปากสั่นดิ
<laughs> ปะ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 ชีชีชี
เดี๋ยวแม่ไอ้นี่ให้เดี๋ยวแ
ครัวกำลังนึกอยู่มะเขือเทศอยู่เลย เอาแม่ชีเข้ามามันคนละเรื่องไง
ม่ทำลูกชิ้นให้
แล้วลูกชิ้นแม่เนี่ยจะย่างหรือทอดที่มันเข้ากับน้ำจิ้มหรือว่าได้หมดเลย
ขอช้อนหน่อยเนี่ย
ความจริงอะลูกชิ้นย่างก็ได้ทอดก็ได้ลูก
คือถ้าสายแบบว่าสายมันปากหน่อยก็ทอดไป
อ่า
ถ้าสายแบบว่าเฮ้ยเหมือน
ก็ย่าง
ก็กินได้เยอะหน่อย
หลอก หลอกตัวเองหน่อย
ไม่อ้วน
เหมือนเดิมเพราะแม่งแป้งเหมือนกัน
ไม่มีน้ำมัน แป้งเหมือนกัน
<laughs> กบไปเป็นน้ำตาล
ถ้าพูดแบบน้ำบอกก็หมูนิดนึงน้ำตาลนิดนึงที่เหลือแป้งหมดเลย
แม่ใส่หม้ออบลมร้อนให้ดีกว่ามันจะได้ไม่มัน
<laughs>
อ่า
ได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไร
ลูกชิ้นก็ตามที่ตัวเองชอบ
ความจริงลูกชิ้นชอบเป็นลูกชิ้นปลาสีแดงลูกชิ้นปลาสีขาวลูกชิ้นปลาที่เขาใส่ก๋วยเตี๋ยวฮอทดอก
อ่า
ได้หมดเอามาจิ้มทำได้หมดเลยเมื่อก่อนสมัยก่อนแม่ขายแม่จะเอามาชุบแป้งทอด
อ่า
ฮอทดอกชุบแป้งทอดทอดให้มันกรอบๆมันก็จะพองลูกชิ้นไก่ชุบแป้งทอดแต่แม่เมื่อก่อน
อืม
เพราะเรื่องลูกชิ้นเนี่ยแม่หลอกผมไม่ได้หรอกเพราะคุณก็รู้ผม
โอ้โหคือคุณซื้อกี่เจ้าแม่งก็แบบใช่อ่ะแป้งหมด
<laughs>
<laughs> คือ1 ปีเนี่ยผมจะมี2 เดือนถึง3 เดือนที่กินแต่ลูกชิ้นปลาระเบิด
ใช่กูติดลูกชิ้นปลาระเบิดเพราะมึงเนี่ย
เห็นป่ะผมจะกินแล้วช่วงนี้ผมไม่กินอีกแล้ว
อ๋อมีการแบบผัดไปเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นเพื่อให้ร่างกายได้มีความ
ผัด ใช่ครับ
balance
ใช่ฮะหยินหยางอ่ะคุณ
โอ้โห คุณรอบคอบนี่
อ้าวผมต้องครอบนี่มันคุณรอบคอบ
ไม่น่าไม่เคยมีใครจับอะไรมึงได้เลย
<laughs> ผมคนรอบคอบ <laughs> เดี๋ยวผมลองชิมก่อน
ครับ
ดูฮะดูครับดู texture ในการที่แบบว่ามีซากของกระเทียมดองมันจะเป็นอย่างนี้เห็นป่ะแล้ว
ใช่ มีซากกระเทียมดองแล้วก็มีซากมะขามเปียกมีอะไรด้วยแต่หน้าตาเนี่ยคือโบราณนี่คืออันนี้เลย
ใช่ครับ อันนี้คือโบราณเลย
ไอ้ซอยมึงนี่มีแต่คนทำกับข้าวนะเพราะโลกข้าววิ่งมา3-4เจ้า
ท้ายซอยอะท้ายซอยเป็นคนโบราณหมดที่นี่ใช่เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแค่3
อ๋อ
แยกเอง
อืม
ถัดไป500 เมตรนี่คือสิ้นสุดของ
โอเค
กับข้าว นี่รอเขาพูดนานเลยเนี่ย <laughs> นี่รอเขาพูด
<laughs> ไม่เข้าอะทีจะเคิร์มแล้วหน่อย
ใช่ ใช่จะรอมุกเคิร์มแกก็ไม่พูดสักที
แล้วพูดแล้วไม่ใส่ไมค์ไงมันเราก็ไม่ได้ยินนะดิ
<laughs> ใช่ลองชิมผมไม่ได้ชิมสักทีนึงกูตักมาแค่นี้เนี่ย
ไม่เชื่อ
โอ้โห โคตรดีไม่ต้องชิมอะไรเลยอ่ะไม่ต้องปรุงเลยอ่ะพี่
เหมือนเดิมเหมือนวัยเด็ก
ใช่เลยคืออันนี้แม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลน้ำ
น้ำปลาไม่เห็นนะเมื่อกี้เพราะมันเป็นน้ำเค็มน้ำกระเทียมดอง
ไม่แม่ไม่ใส่น้ำปลาใส่เกลือลูกน้ำปลาไม่เห็น
อ๋อ เพราะว่าน้ำปลาเนี่ยบอกเลยว่าอันตรายต้องรู้ว่าน้ำปลาเนี่ยไปใส่กับอะไร
ครับ มันต้องเลือกใช้
ใช่เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำปลาเนี่ยกลิ่นมันคาวมันจะไปกลบหมดคุณลอง
อืม อ่า
ดูลองดู
แล้วพริกป่นชูมา
แล้วถ้าเป็นสูตรนี้แต่ว่าใส่พริกเผาเหมือนลิซ่าบุรีรัมย์
โหตายเฮ้ยแต่ผมว่าถ้าสูตรนี้นะพริกเผาไม่ต้องละมันพอดีของมันละ
จบ ตายนะ สมมุติว่าถ้าเป็นสูตรของสวนหลวงนะ ถ้าเป็นลูกชิ้นนอนกินต้องอย่างนี้แต่ถ้ายืนกินต้องบุรีรัมย์
ใช่ ครับโหแล้ววันนี้ฝนตกด้วยถ้านอนไปนะมึงเอ้ย
นอนยากเพิ่งอาบน้ำด้วย แต่กินตอนนี้นอนตอนมืดได้ไหม
<laughs>
เพราะไม่งั้นอ่ะ
ตาย แล้วคุณก็นอนมากี่วันแล้วคุณก็รู้อยู่
โอ้โห
ผมก็นอนมา16 วันนะ
โอ้โห ผมนอนมา20วันนะ อันนี้เดี๋ยวรอลูกชิ้นเดี๋ยวรอดูว่าถ้ามีลูกชิ้นเนี่ยจะเป็นยังไงจริงๆเนี่ยถ้าเราคิดได้เนี่ยวิ่งออกไปซื้อลูกชิ้นปลาระเบิดแล้วมาจิ้มอันนี้จบเลยเดี๋ยวขอ2
รอลูกชิ้น จบเลย
วินาทีนะไปพี่ครับ เป็นไง
2 วินาที
<laughs> ดีดนิ้วด้วย ดีดนิ้วให้คนตัดด้วยปึ๊ก
มั้ง
ผมออกไปซื้อลูกชิ้นมาละอันนี้คือลูกชิ้นปลาที่แบบว่าคนจะชินกัน
ใช่เจ้าดัง
แล้วก็เว้นไปประมาณสักที่เราออกไปเนี่ยกลับมายังหนืดอยู่นะเห็นป่ะมันไม่คืนตัว
เซ็ตตัวแล้วมันเซ็ตตัว
ใช่ป่ะ
ว่าตอนนั้นมันร้อนมันจะร่วนหน่อย
ใช่เนี่ยมันจะเริ่มแบบว่าเซ็ตตัวแล้วเราลองไหม
ก็คงต้องลองเลยแหละ
กับลูกชิ้นปลาระเบิดนะ
ต้องบอกชื่อไหมไม่เป็นไรนะลูกชิ้นปลาทอด
ผมชินนะแต่มันไม่ใช่ลูกชิ้นที่ห่อปลาระเบิดอะหมายถึงว่ามันเป็นลูกชิ้นแบบ
แบบปลาระเบิดอะ
ไม่แต่เขาเรียกลูกชิ้นปลาระเบิดกันป่ะที่มันแบบว่าทอดอะเขาเรียกลูกชิ้นปลาทอดอะ
ลูกชิ้น ปลาทอดอะ
ลูกชิ้นปลาทอดอะแต่ไม่ใช่ปลาระเบิดนะ
ก่อน เรียกลูกชิ้นปลาธรรมดานี่แหละแล้วก็มาตั้งแบบคือเขาทอดให้มันกรอบ
เหรอ แล้วมันระเบิด
ให้มันระเบิด
แค่นั้นเอง
ก็เลยเรียกลูกชิ้นปลาระเบิด
แต่นั่นแบนก็เลยนะแม่นะ <laughs> เข้ากับน้ำจิ้มแม่ไหม
ลองดูสิ ยังไม่ได้แดกเลย
อร่อยไหมอร่อยไหม เออน่าจะอร่อยอร่อยอร่อยใช่
แข็งลูกชิ้นอ่ะ ไม่เข้าร่องฟันไม่เข้าร่องฟัน
โอ้โหจะให้หมอฟันเข้าอีกแล้ว
ลองจ้อไหม
<laughs> อันนี้เป็นจ้อปู
ครับ
ดี
ผมว่ามันฟูมันหยุด เนี่ย
เพราะผมต้องสูตรการกินลูกชิ้นเนี่ยคุณต้องรู้นะว่ามันต้องจิ้มประมาณนี้ทุกแบบ
คืออย่างนี้มาเลยเหรอ
ใช่อย่างนี้เลย
แล้วทีเดียวเหรอ
คุณไม่เคยกินเหรอแล้วก็ปั่นเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็
ผมว่ามันไม่เลี่ยนมากกว่า มันจะแบบว่ากินเพลินอะถ้าจิ้มอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมว่าแล้วมันไม่มันปากอะแม่มันไม่มันข้างในปาก
เออใช่
มันเหมือนมันร่วนอะแล้วมันกินเล่นได้เลยนะแม่
โอ้โหไม่รู้พิสดารหรืออวยหรืออะไรไม่รู้ <laughs> ทำไมต้องขนาดนั้น
เดี๋ยวแม่ก็ทำให้กินอีก แล้วนี่ลูกชิ้นจัมโบ้ห้ามกัดนะต้องคำเดียว
เนี้ย
อันนี้พิสดารหรืออะไร
ผมกินคำเดียวนะพวกลูกชิ้นจัมโบ้เนี่ย
เหรอ คุณรอบคอบเลย
มันไม่ได้มันใหญ่เกิน
ใช่วะได้วะ
ถ้าคุณไม่ได้เดี๋ยวผมทำให้ดู
ก็อย่างที่แม่บอกอะคือสูตรเนี้ยทำง่ายทำสัก3 ครั้งก็จะรู้แล้ว
เออ
ว่าเฮ้ยฉันอยากให้มันหวานฉันอยากให้มันเผ็ดฉันอยากให้มันเค็มอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากให้มัน
หรือเปรี้ยวอะไรไป
ก็หา signature ของตัวเองไป
เปรี้ยว ใช่
เฮ้ยแม่พอมันเย็นแล้วมันเผ็ดตอนมันร้อนมันไม่เผ็ด
ใช่
ใช่
ถือว่าอันเนี้ยเป็นสารตั้งต้นที่ดีให้คนได้ไปพัฒนาต่อสารตั้งต้น
ใช้คำว่าอะไรนะ ครับ เหมือนก่อนจะสกัดอยู่บนต้นไม้แล้ว
ใช่
มันต้องใช้เหงือกช่วยบดของผมอะทำประจำผมไม่ชอบตัด มันเสียรสชาติ
ใหญ่ไปหน่อยอะลองมา
เดี๋ยวผมเอง
เพราะคุณชอบจัมโบ้จัมโบ้เหรอ
ใช่จัมโบ้ใหญ่อยู่แล้วผมชอบเลย แต่พลาดตลอดหลังๆพลาดผมพลาดตลอด
คนไม่มีบ้าน
เอามาแฉซะอีกแล้ว
บอกเฮ้ยมันกินได้ว่ะ
พอที่จะให้พวก FC ไปทำเป็นอาชีพได้ไหม
ได้อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยอร่อยเลย
อืม
<laughs> ไม่รู้ถามเลยข้างหลัง
พูดไม่ออก
<laughs> กำลังเคี้ยวอยู่
ถาม เอาถือว่าแจกสูตรบ้านๆเลยนะอันนี้เอาไปพัฒนาต่อได้อย่างที่เห็นว่ามันจะไม่ยากเลยถ้าทำตามนี้ไม่ยากแบบไม่ยากเลย
ครับ แล้วแม่ใส่ไม่กี่อย่างนะแต่ออกมาอร่อยเลย
เห็นป่ะไม่ต้องปรุงเยอะสังเกตไหมคล้ายๆพะโล้ยาย
น่าจะเป็นของ
ใส่ไม่กี่อย่างนะ
ที่ใส่เครื่องปรุงอยู่ในครัวอยู่แล้วด้วย
ใช่หาง่ายแล้วก็เอาไปพัฒนาสูตรแล้วไปขายได้จึงชั่วโมงนี้คนหางานหาอะไรด้วยใช่ป่ะล่ะบอกแล้วลูกชิ้นโอ้โหเหี้ยจะนอนกินนั่นมันอาบน้ำมาแล้วไง
ใช่ ก็ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ดิคราวนี้ก็ต้องตั้งชื่อคลิปอย่างเดียวแล้ว <laughs> ลูกชิ้นนอนกินสูตรลิซซี่ <laughs> ดวง
แล้วคนก็เข้ามาด่าเหี้ยไม่เห็นพวกมึงนอนเลย
ทำไมพวกมึงไม่นอนกันวะ <laughs> นอนได้ไหนฝนมันตกอะพี่เมื่อกี้นอนอยู่ไอ้เนี่ยไอ้หนอนทรายอะแม่งขึ้นมามันใช้เข้าหูนะคุณนะโอ้โหเรียบร้อยนะคุณโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะเอ้าเรื่องไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
โอ้โห โอ้โห ครับ
ว่าเราจะทำอะไรว่ากันเพราะช่วงนี้ก็เดี๋ยว
ครับผม วันนี้เราก็เล่นกระแสหน่อย
เรื่องกระแสหน่อยคือช่วงนี้ก็อยู่บ้านกันแล้วเดี๋ยวสักอีก
ครับ
2-3 คลิปเนี่ยก็จะเริ่มออกไปข้างนอกแล้วเพราะว่าเฮ้ยถ้าป้องกันตัวดีได้แล้ว
เพราะว่าต้องบอกเลยเกม
เพราะว่าตอนนี้เดลต้าอยู่ในตัวผมแล้ว
ผมเกมกันมา
ผมอมตะผมบอกเลยโอเคเจอกันคลิปหน้าไปทำตามกันลูกชิ้นนอนกินนะครับผมซูซี่ไป
ครับผม